โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม อยู่กับผมมิงมิงกับวันนี้เกม Skill Legends Royale นะฮะ อ่ะ มาลุยกันดีกว่ารอบนี้จะได้เล่นสายอะไร เดี๋ยวเรามาลุ้นกันทุกคน ผมจะพยายามเล่นสายของเจ้า Sky Hurricane นะ ไปลองเล่นมาละ รู้ละว่าต้องเล่นประมาณไหนพวกนี้นะ ก็คือจะต้องไปเล่นสายที่ว่ามีไอ้พวกไอ้ เขาเรียกว่าอะไรว่าจะมี period time เยอะๆ มันจะได้มี charge missile ออกมารัวๆ พวกนี้นะ Sky Hurricane ไปหากันนะ มาเปล่าวะ มันจะมาหรือเปล่า อีกนิดนึง แล้วไอ้เยี่ยม tarot card กูไหลเป็นน้ำเลย กดยังวะ กดยัง เพื่อนๆ มันไม่มี แม่เมยเล่น Venom Dragon ก็ได้นะฮะ บ้าบอเอาไงดี อยากเล่น Sky Hurricane แต่ว่า Venom Dragon ที่ว่าผมตั้งใจจะมากับสายสปิริต ก็ไม่เลวนะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมจะไป เจ้า Venom Dragon สายสปิริตก็แล้วกันนะ เดี๋ยวจะไป base attack ก่อน นะ แล้วก็พยายามทำเลือดของอีกฝั่งหนึ่งให้ลดให้เยอะที่สุดนะฮะ แล้วก็จะมีตัวสปิริตเอามาป้องกันตัวผมเองเอา random ไปเอาตีมา เอาสปิริตมา แล้วก็ Attack Boost จัดมา ผมจะเป็นเจ้า Venom Dragon เจาะลูกโป่งพวกนี้นะ เจอเจ้า Goblin Gunner ยังไง ตัวนี้โกงนักเลยนะ แต่ว่า มันก็ต้องเกิดให้ได้ด้วย มึงจะเกิดหรือเปล่ามา รอบนี้ไม่มี healing ทุกคนมันจะมีตัวกันเลือดเฉพาะเจ้าสปิริตเท่านั้นนะฮะ ฉะนั้น Venom Dragon ของผมก็จะต้องอัด Attack หนักๆ พวกนี้นะ ตัวสปิริตจะซับ damage ได้ประมาณ 30% ไม่ต้องไปกลัวครับผมจิ้มรัวๆนะ สาย cri ผมก็ต้องเอา cri share นะ แล้วก็เอาเป็น Fury Attack 1 อัน แล้วก็ตรงนี้ ผมจะไปสายสปิริตกับตี โอเค เอา HP share ครับผม แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าผมจะเอาเป็น Basic Haste 1 อันด้วยนะ เพราะว่าเจ้า Venom Dragon ผมต้องการออกรัวๆ โอ้โห คนเล่น Base Attack กันเยอะมาก เล่นกัน 5 คน 5 คนเลยว่ะ ไอเวรเอ้ย เอาไงดีว่าเล่นสาย Haste ดีเปล่าวะ ผมต้องเล่นสาย Base Attack นะทุกคนนะ เพราะว่า ผมจะได้ออกรัวๆ ซอยยิกๆ พวกนี้มันแล้วก็มันมา combo กับ Attack Speed พวกนี้ด้วยกับ Talent ของมันนะทุกๆ เลือด 10% ที่อีกฝั่งหนึ่งลดไปจาก Max HP มันจะมาเพิ่ม Attack Speed ให้ผม 6% พวกนี้มันต้องเอานะ เอา Spirit มา ตรงนี้ก็เอา Spirit มา แล้วก็เอาตรงเป็น Haste Attack ครับผม โอเค รอบหน้าจะเอา Base Attack ตรงนี้ผมจะเอา Base Attack เป็นตัวหลักแล้วก็ตามด้วย Topping รองของเจ้า Spirit มาช่วยซับ Damage you see นอกนั้นทั้งหมดผมจะ Random นะ เจอ Venom Dragon เหมือนกันแต่ว่าของของผมดีกว่าเขานะ เพราะว่ากูกินเลือดตัวเองมานะ ผมกินเลือดตัวเองมา 5 หน่วยเพื่อที่จะเอาเงินมาเพิ่ม 500 บาท ฉะนั้นผมจะต้องเหนือกว่าเขา เออ แบบนี้ ถ้าเกิดแพ้นี่คือแม่งโคตรเสียหน้า ไอเวรเอ้ย skill ผมเยอะกว่าเขาเยอะเลยนะ ดูจากอะไรดูจากตรงเนี้ยเขายังไม่ได้กดใช้เลยทุกคน Freeze Attack ครับผม แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น Crit Boost เพื่อที่จะเพิ่มขนาดตัวของเจ้า Spirit ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ไม่มีอะไรที่ผมอยากได้ เอาไงดี ก็ต้อง random นะ ได้ Base Attack Haste มาถือว่าดีมากนะ แล้วก็เดี๋ยวรอบต่อไป Crit Boost กับ Crit Share อะไรสำคัญกว่า Crit Boost ครับผม เพราะว่า Crit Boost มันจะไป combo กับ Frenzy Crit Attack ผมจะได้เพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็ตัว Spirit มันจะใหญ่ขึ้นด้วยนะ แล้วก็ช่วง late game อะไรอ่ะ มันสำคัญมากนะ โอเค ติดพิษ เลือดลด Max HP 4%ผมน่าจะชนะทุกคน เออ Spirit มึงแตกไปแล้ว ไอ้เจ้า Mushroom นะ ตัวละคร Mushroom นี่ตอนนี้ผมยกให้เป็นตัวละครที่สามารถทำ Damage พิษได้สูงที่สุดในเกมนะทุกคน เพราะว่ามันทำตาม Max HP ที่เหลือของอีกฝั่งหนึ่งนะ คือมันบ้าระดับนั้นแหละนะฮะ ไอ้นี่ได้ skill เลย เจ้านี่จะได้เงิน ถ้าชนะวงเล็บนะ ต้องชนะด้วย แล้วผมมั่นใจไหมอะว่าผมน่าจะชนะ มันยากอยู่อะมันยากอยู่นะ เอาเจ้านี่ก็แล้วกันทุกคน ไอ้นี่เงิน 60 บาท เอาเจ้านี่มา แล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นสายตรงนี้เลย เผื่ออาจจะได้ Vanguard พวกนี้มานะ Crit Boost 1อัน แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น Spirit Contract ให้ตัวอ้วนขึ้นเล็กน้อยนะฮะ ตรงนี้เอาเป็น Frenzy Crit ตรงนี้เอา Random 1 ครั้ง ตรงนี้ก็ Random ครับผม แล้วก็เอาเจ้านี่มาเป็น Base Attack ขอ skill rare ไม่มี Attack มี 2 Poison Attack 1 บ้าเอ้ย รอบหน้าน่าจะเอา Crit Share นะฮะ เพื่อที่จะเพิ่มเลือดให้ Spirit มันจะได้อยู่นานๆ จะได้แปะพิษ จะได้แปะ freeze อะไรมากขึ้น แล้วก็จะได้ซับ damage ให้ผมด้วยนะ เจ้ากัปปะตัวนี้มากับถ้วยแวมไพร์ใน phase ที่ 2 ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะ เพราะว่ามันจะกินเลือดแค่ 1 หรือว่า 2 แค่นั้นเอง แล้วก็ผมเคยเห็นหลายๆคนกินเลือดแค่ 1 มาโดยตลอดด้วย นั่นก็หมายถึงจ่ายเลือด 1 ได้ skill ในสายนั้นมา พวกนี้ถือว่าดีมากนะ ถ้วยแวมไพร์ที่ว่าปรับอัปเกรดมาแบบนี้ Crit Share แล้วก็เอา Rex Reclaim นะฮะ ตรงนี้ไม่มีของที่ผมอยากได้ ฉะนั้น จริงๆ อันนี้ก็ช่วยผมได้นะ มันจะลดเลือดอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าผมจะเอา Wartime Rampage ตรงนี้นะ เพราะว่ายิ่งผมติด cri บ่อยเท่าไหร่ใน 5 วิแรก มันก็จะมี Damage มากขึ้น เลือดอีกฝั่งหนึ่งก็จะลดลงไวขึ้น นึกออกไหมฮะ มันทำให้ผมปิดเกมได้ไวขึ้น ฉะนั้น Wartime Rampage เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผมนะฮะ ค่า cri 8 ที่เพิ่มมาใน 5 วิแรก ผมก็จิ้มอีกฝั่งหนึ่งไปประมาณ Attack Speed ผมอยู่ที่ประมาณ 4.5 ถูกป่ะ ก็ประมาณ 20 ครั้งนะ 20 ครั้งมีโอกาสติด cri เพิ่มขึ้น 8% ถือว่าโอเคนะ Wartime Rampage จัดมา ตรงนี้ไม่มีของที่ผมอยากได้ Random นะฮะ Freeze Antidote โอเค ถือว่าดีฮะ แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น Freeze Control เนาะ แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น Haste Cri นะ เพื่อที่จะเพิ่ม speed จะได้จบเกมได้ไวขึ้นในช่วง 5 วิแรกนะ เพราะว่า 5 วิแรกผมจะมีค่า cri มาเพิ่ม 8 หน่วยครับผม ก็ประมาณ 39 ตีไว้ 40 ง่ายๆทุกผมทุกๆประมาณ 2 ฮิตครึ่ง ผมจะติด cri แน่นอนประมาณนี้นะ แน่ผมติด cri ไปแล้ว 2 4 6 7 8 11 12 13 โอเค เนี่ยแค่ผมติด cri มาประมาณอย่างเงี้ย ในประมาณ 5 วิแรกติด cri 10 ครั้งผมก็คุ้มแล้วนึกออกไหมฮะ อันนี้เอาเป็น HP Steal นะ แล้วก็ H Wartime Rampage Level 2 จัดมา อันนี้เอาเป็น Poison Attack นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ อะไรคุ้มกว่า อันนี้ก็คุ้ม อันนี้ก็โคตรคุ้ม เอา Cri Boost นะฮะ Spirit จะได้ตัวอ้วนขึ้นด้วย โอเค Relic ชิ้นที่ 3 ของผมน่าจะเป็น Damage อะไรพวกนี้นะเจ้า Goblin Gunner ทุย Goblin Gunner นะฮะ กลับมาให้ผมกระทืบล้วนๆนะ เพราะว่าเจ้า Goblin กว่ามันจะเก่งประมาณกลางเกมเป็นอย่างน้อยนะทุกคน มี Charge Missile มี Mist มี Freeze Damage Fury Release ไม่กลัวครับผม เพราะว่ามันจะเป็นเลเวลต้นๆ Damage ของคุณยังไม่มีนะฮะ เลือดคุณเหลือ 5 แล้วนะเนี่ย ไอ้นี่เอา Poison Crit นะฮะ เอา Fury Crit แล้วก็ตรงนี้ อันนี้ก็ดี อันนี้ก็ยิ่งดีเข้าไปอีก ถามว่าอะไรดีกว่า ผมเอา Wartime Rampage ให้เลเวลเต็มไปก่อนก็แล้วกันนะฮะ เพราะว่าเริ่มต้นผมจะได้ค่า cri เพิ่มขึ้น 32 หน่วย 37 บวก 32 69 69 cri ไส้แตกแน่ โอเค เจอแปะ frost ไปผมก็จะตีช้า แต่ว่า projectile ที่มันออกไปมันก็ลดไปหมดแล้ว มันก็ยังมีค่า cri อย่าติด cri เออ เรียบร้อย เนี่ยผมติด cri ไปประมาณเกือบ 10 ครั้งในประมาณ 5 วิแรกทุกคน นะมันคุ้มครับผม คุ้มแน่นอนนะ อันนี้ถ้าเกิดเจอ skill rare จะได้เงิน 40 บาท แต่ว่ามันจะจำกัดแค่ 1,000 ครั้งเอา1,000 ก็คือ 25 refresh ไอ้นี่จะเอาเลือด ไอ้นี่เอาเงิน เอาอะไรดีวะทุกคน ผมเอาเงินดีกว่าเนาะ ไปให้มันสุดไปเลยก็แล้วกันนะ ไป Random 1 ครั้ง Poison Attack 1 แล้วก็เอา Uplifting ทำให้ตีไวขึ้นนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ถามว่าเอาอะไรดี Uplifting ก็เหมือนจะดี แต่ Vanguard ก็ดี Wartime Frenzy ก็ดีเหมือนกัน กำลังนึก เอา Wartime Frenzy จะได้มีการติด cri มันจะ combo กับเจ้า Wartime Rampage ตรงนี้นะฮะ เจอเจ้า Venom Dragon เหมือนกันยังไงมา อุ้ยทำไมเลือดผมไหลเป็นน้ำแบบนั้น เลือดมึงไง โอ้ ผมติด cri มากกว่าเขานะฮะ แต่ว่าเขาตีไวน้อยกว่าผม แต่ว่าตีแรงกว่าผม ค่า Attack ของเขา 120 เขาตีแรงกว่า เขาตีหนักกว่า ไส้แตก มีคนมี point คุณไทรุ ใครวะเนี่ย คุณไทรุ เอาเจ้ากะปะ โอเค มี Poison Burst เรียบร้อย ตรงนี้ผมจะเอาเป็น Random อ่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นสาย Haste ยังไม่เอา Random ครับผม ตรงนี้เอาเป็น Attack Share นะฮะ เอา Spirit Marble นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น Wartime Frenzy โอเค มันจะได้มา combo กับค่า cri เจอเจ้าเห็ดครับผมมา รอบเมื่อกี้เขาทำ Attack ได้สูงมาก เพราะว่าผมเจาะเจ้า Spirit ของเขาไม่เข้า แต่รอบนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วน้องนะ ผมชนะแน่นอนเรียบร้อย อันนี้ลดพิษ มีคนเล่นพิษหรือเปล่า เหมือนจะมีคนเล่นพิษตรงนี้คนหนึ่ง เอาไว้ดีไหม ผมกำลังจะเจอเขาแล้วอ่ะ ผมกำลังจะเจอเขาแล้ว แต่ถ้าเกิดเขาใกล้จะแตกแล้วเหมือนกัน ต่อให้ผมแพ้เขาไปนิดนึง ลดก็เลือดก็ลดนิดเดียว ฉะนั้นไม่ต้องก็ได้นะ โอเค ตรงนี้แรนดอมครับผม ฮะ เอา crit share นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เอา HP share Vitality Haste โอเค Crit Share ทันเปล่าวะ น่าจะไม่ทัน มาเจ้ากับปะ อุ้ย ผมว่าผมน่าจะแพ้ว่ะ Poison Burst ตุ้ม เรียบร้อย อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาจะต้องไปเจอคนอื่นเก็บแทนผมนะฮะ ผมโดนค่า freeze ไปประมาณนึง มันทำให้ Poison Damage ของเขาแรงขึ้นเล็กน้อย โอเค ไม่มีปัญหา เขาอุตส่าห์ยอมกินเลือดมาก็ยอมเขานิดนึงแล้วกันนะฮะ ไอ้นี่ติดพิษ Fearless Combo มาแล้วด้วย โอเค เอา Spirit Marble มา 1 อันเนาะ แล้วก็ตรงนี้ขอเอาเป็น Spirit Marble Level Max โอเค แล้วก็ตรงนี้ Crit Share ครับผม ตรงนี้เอา HP Frenzy นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น Random ครับผม Base Attack Poison โอเค ดี เจอ DY Warrior โอเคมาผมน่าจะชนะนะ เพราะว่ามันจะ late game แล้วอ่ะ มันประมาณกลางเกมไปแล้ว แล้วเขาก็ยังไม่เกิดเลยนะ โอเค เลือดประมาณ 2,000 โอเคได้อยู่นะ ยังถือว่าโอเคสำหรับผมตอนนี้นะ ตามสถานการณ์เลือดผมเหลือครึ่งนึงแล้วก็จริงนะ แต่ในที่สุด skill ที่ผมอยากได้มากๆก็มาเจ้า HP Crit ครับผม เพราะว่าตอนนี้ผมต้องการ Damage นั่นเองเนาะ Poison Crit Poison Damage อันนี้ Attack ที่ไม่ใช่ Poison มันก็จะมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าติดพิษ 30% ประมาณนี้ ส่วนตรงนี้ทั้งหมดขอ Random นะ ได้ Freeze Rage มาได้น่าจะได้ตัวนี้ใช่ไหม ยังไม่ค่อยมีอะไร เจอเจ้าวัวบ้าเลือดประมาณ 2,500 โดนผมขโมยเลือดมาประมาณ100นะ เพราะว่าเลือดเขาน้อยเหลือเกินเลือดน้อยเนี่ย นี่เป็นเจ้าวัวบ้าที่เลือดน้อยมากนะ ปกติเจ้าวัวมันจะต้องเลือดประมาณ 3,000 4,000 ขึ้น มันจะได้ใช้เอฟเฟกต์จาก talent มาได้ดีนะฮะ ไอ้นี่อะไรก็ไม่รู้นะทุกคน Freeze Crit 1อัน โอเค ตรงนี้ random นะ ตรงนี้ผมก็จะเอา random อีกครั้งหนึ่งตรงนี้ Cycle Loop Cycle Loop ไม่เอาอ่ะ random 1ครั้งนะ แล้วก็ตรงนี้ขอเป็น Crit Share ครับผม ต่อไปจะเอาเป็น Poison Control ตรงนี้นะ Spirit ของผมตอนนี้จะมี Damage 200 ทุกๆ 2 วินะ แล้วก็ตัวอ้วนด้วยสินะ เจ้าเห็ดยังไงผมก็น่าจะชนะเขานะผมว่า 5 วิแรกค่า cri ของผม 72 ทุกคน เออ นี่ดูดิ ติด cri รัวๆ เห็นป่ะ เนี่ยเฉพาะ 5 วิแรกผมติด cri ประมาณอย่างน้อยๆ 10 ครั้งอ่ะ เป็นอย่างน้อยนะ Poison Control นะ แล้วก็ตรงนี้ Dead Berry ไม่ต้องการเอา Random ไปนะ ถามว่าทำไมผมไม่ต้องการ Dead Berry มันไม่จำเป็นไง ต่อไป Random ครับผม ตรงนี้เป็น Cycle Loop ไอ้นี่พิษจะทำงานไวขึ้น Poison Haste นะฮะ แล้วก็ Random 1 ครั้ง เอา Random โอเค Poison Antidote นะ เขาแตกไปแล้วเบอร์คุณไทรุ ผมไม่ต้องไปกลัวเขาแล้วอ่ะ รอบนี้ผมจะแก้เกมคืนเขา speed ไว damage เยอะผมเข้าใจ โอ้ damage เขา 5,000 กว่าทุกคน ไวกว่าผมประมาณเท่าหนึ่งนะ Attack 200 โอ้โห หนัก ตรงนี้เอา Random 1 ครั้งนะ Pre Battle Poison เลือดอีกฝั่งหนึ่งก็จะลดไวขึ้นเล็กน้อย เล็กน้อย เล็กน้อยก็ยังดีจัดมา Freeze Poison เอาเป็น HP Poison ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น Cri Boost ครับผม แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น Poison Control โอเค เจ้านี่ 1,000 ทำงานมาแล้ว 800 บาท คุ้มแล้วล่ะนะฮะ จากปกติได้ 20 ไอ้นี่ผมถือว่ามันอัปเกรดมาก็แล้วกันนะ เพราะว่าปกติจะได้ 20 20 20 ไอ้นี่ได้มา 40 ทุกคนนะ ถึงมันจะจำกัดแค่ 1,000 แต่มันก็คุ้มค่านะฮะ เจ้า Goblin Gunner ทำอะไรผมไม่ได้เลยนะฮะ HP Strike จะเอาเลือดลงมาผ่าด้วยเล็กน้อย เอามา ตอนนี้ผมต้องการ Many Projectile นะ Poison Control 1 อัน แล้วก็เป็นเจ้า Freeze Antidote อีกอันหนึ่งเนาะ ส่วนตรงนี้เอาเลือด ไอ้นี่จะตัวถึกขึ้น แต่เมื่อกี้มันกันอะไรไม่ได้เลยใช่ป่ะ งั้นเอาเป็น ไม่เอา Crit Share นี่แหละนะฮะ เอา HP Share ตรงนี้นะ ผมน่าจะเจอเจ้า Venom Dragon ที่ผมไม่เคยชนะเขาเลยรอบนี้นะ เพราะ Attack เขาสูงเขากดไวยังไงก็ยังไม่ทันนะ แล้วก็เจ้า Goblin Gunner ก็เละไปแล้วด้วย ผมน่าจะสู้เขาไม่ได้นะทุกคน มันไม่มีของมา Crit Share ผมไม่มีของ freeze เขานะ ออกไวขึ้น อ่ะ เอามา เอามา มันต้องใช้นะ แล้วก็ไอ้นี่เพิ่มเลือดอีกเล็กน้อย แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ทำอะไรไม่ได้เนาะ ไม่มีตังค์แล้วอ่ะ บ้าเอ้ย ไม่มีตังค์นะ โอเค น่าจะไม่รอดนะ น่าจะได้อันดับ2รอบนี้ Attack ของเขาจัดจ้านเกินเนี่ย Attack ขึ้น 140 เห็นปะ160 เฮ้ยเอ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 ้ย อะไร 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 อัดเขาพิษ พิษ อ่ะ พิษกูแรงขึ้นแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย เอา Attack Miss ไปด้วยนะฮะ แล้วก็ไอ้นี่จะถึกขึ้นอีกเล็กน้อย เอาแล้วว่ะ เอาแล้วว่ะ ทุกคนมีโอกาสว่ะ ไอ้นี่จะถึกขึ้น ถามว่าถึกขึ้นมันดีไหม มันดีอยู่แล้ว เอามานะฮะ ไอ้นี่ยิ่งเลือดน้อยยิ่งโจมตีแรง เอาถึกขึ้น ดีไหม เลือดผมเยอะ เอา Magic Defense นะฮะ ผมต้องชนะเขาอีกประมาณ 4 ครั้ง ผมถึงจะชนะ มาดูกันทุกคนว่าผมจะรอดไหมนะ Attack Miss ของผมเลเวลประมาณ 4 โอเคได้อยู่นะ มารอบหน้าจะมี Twin Spirit ผมจะถึกขึ้นอีกประมาณ 40% แต่ผมจะต้องรอด แต่ผมว่าผมรอดว่ะ นี่ ยังไง ไอ้เหี้ยเว้ย ไม่รอด ไม่รอด เมื่อกี้เขาตีแทบไม่ออกเลยนะ น่าจะเป็น Attack Miss ของเขาอะโดน Attack Miss Level 3 ของผมทำงานรัวๆเลย แต่ว่ารอบนี้มันไม่ทำงานว่ะทุกคน แหม โอเค อะ ไม่ว่ากันขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกัน EP หน้าสำหรับ EP นี้เจ้าVenom Dragon ลูกโป่งสีแดงก็ลากันไปก่อนนะฮะ คือเน้นง่ายๆ เอาเน้นถึก ซึ่งมันสวนกับสิ่งที่มันเป็นนะ จริงๆมันจะต้องเน้น damage พวกนี้ แต่ผมเน้นถึก แล้วก็เล่นได้ด้วย โอเค ไว้เจอกันทุกคน บ๊ายบาย วู้ฮู้นะฮะ